ถามพี่เรวัชครับตอนนี้ตำรวจใหญ่ที่เขากำลังไสช้างชนกันเนี่ยมันว่ากันในเรื่องของส่วย
ครับ
กล่าวหาว่าเองรับส่วยไอ้นนก็เองก็รับส่วย
ครับ
ส่วยกับตำรวจเนี่ยมันของคู่กันมานานแล้วดูท่าแล้วมีวิธีปราบส่วยไหมในมุมมองของพี่เรวัช
ครับ
คุณว่า เขากำหนด สงฆ์เนี่ยไม่ให้รับตังค์เนี่ย
ไม่ให้จับเลยฮะ
ไม่ให้จับตังค์เลยเนี่ย
ฮะ
มันปราบได้ไหมเนี่ยตั้งแต่พุทธกาลมาเนี่ย
ก็ไปวางบนฝาบาทแทน
ไปบานบนฝาบาทนะครับเออไม่รับก็ทำขยิบหูขยิบตาอย่างเงี้ยนะครับมาเนี่ย
อ่าอ่า
จะเลี้ยงเสือเนี่ยให้ อำนาจหน้าที่เขามีหน้าที่จับกุมทั้งหมดเนี่ย เลี้ยงเสือไม่เลี้ยงให้อิ่มมันก็หากินเอง นะ
ครับ
มันก็หากินเองเลี้ยงเสือเขาเลี้ยงให้อิ่มตำรวจมันน่าสงสารไง
ครับ
ฮะ
ทำงานแม่นหนักกับเขา นะและเงินเดือนก็ต่ำกว่าเขา จบมาด้วยกันวุฒิเดียวกันไปอยู่ ดี เอส ไอ ก็ได้ สูงกว่าตำรวจไปอยู่ปปทก็ได้สูงกว่าตำรวจจบมามหาวิทยาลัยเดียวกันจบเนติบัณฑิตด้วยกันท่านไปสอบเป็นอัยการท่านก็สูงกว่าผมไปเป็นศาลก็สูงกว่าผม ผมต้องมาเป็นพนักงานสอบสวนต่ำกว่าเขาเลย นะครับคนอื่นเขามีค่าเข้าเวรไอ้นี่ก็ไม่มีค่าเข้าเวร แต่ไอ้ตำรวจพนักงานสอบสวนไม่ต้องกลัวมันไปไถแดกนะมันไม่มีปัญญาไอ้พวกไปไถแดกนี่จะเป็นฝ่ายสืบสวนปราบปราม
อ่าอ่า
มันก็ไปรู้ มันเป็นความชั่วเฉพาะตัวบุคคล
ครับ
นะ เอาผมไม่ได้ไปยกตัวผมว่าเป็นคนดิบคนดีอะไรนะ ผมเป็นหัวหน้าศูนย์สืบสวนภาคเจ็ดเนี่ยผมคุมแปดจังหวัด
ครับดุด้วย ภาคเจ็ดนี่ดุสุด
ครับ
เพราะว่าซุ้มมือปืนอยู่ทางนี้หมด
ถ้าเราคิดจะไปแสวงหาผลประโยชน์เนี่ย โรงงาน เมื่อก่อนไม่มีขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวเป็นแรงงานเถื่อนทั้งนั้น หมื่นสามพันกว่าโรงงาน คนอื่นก็มีไปเก็บกันเนี่ย หมื่นห้าพันสามพันอะไรผมไม่ต้องอ่ะผมมา
ครับ
เยี่ยมโรงงานแล้วมาตรวจสอบว่ามันถูกต้องไหมคนงานก็วิ่งแตกหนีหมด
อืม ครับ
คุณจะให้เงินผมก็ไม่เอาถ้าจะช่วยกันก็เฮ้ยมึงช่วยกองกลางไปคนละสองร้อย
อ่า อ่าอ่า
ผมก็ได้เดือนแม่นสองล้านกว่าบาทแล้ว
อ่า
แต่นี่มันขอทานไม่ใช่ตำรวจ
อ่า
อ่ะ
ครับ